สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด ปี หกสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนจะไปชมเราก็มาดูผลสรุปอีกรอบนึงนะคะอ่าน้องหวึ่งก็ได้ลงไปแล้วแหละรอบนึงเนาะแต่มาดูอีกรอบนึงพร้อมให้ตัวใหม่นะคะ อ่าพี่โซยอ่า มาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋าอ่า หกตัวเนาะน้อง พูดติดอ่างแล้วพี่น้องจ๋า น้องหวึ่งสรุปทั้งหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับหกตัวนะคะ ก็จะมีสอง สอง เก้า สอง เก้า เจ็ดเนาะอ่าล่างของหกตัวก็คือสอง สองน้องหวึ่งก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ อ่าส่วนล่างของสี่ตัวนะคะ ก็คือเก้า สอง เก้า สองน้องหวึ่งก็เข้าเด่นที่เก้าแล้วก็เก้า สองตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปเนาะ อ่าส่วนบนเก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ดน้องหวึ่งก็ไม่มีเก้า เจ็ดนะคะ เจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก็หลุดไปเนาะก็เข้าเฉพาะเก้า สองล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตรนี้นะคะ อ่าชุดเด่น ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อันนี้เป็นงวดที่สองนะคะ พี่น้องจ๋าเข้างวดที่สองเนาะ เพราะว่าน้องหวึงได้มาปรับใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าเข้างวดที่สองนะคะอ่าครั้งที่แล้วน้องหวึงให้ไปก็ อ่าอันนี้เป็นงวดแรกนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ เข้างวดที่หนึ่งอ่าอันนี้ให้เป็นชุดเด่นวิ่งรูด อันนี้น้องน้องหวึงเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็ให้ไปครั้งแรกเนาะ ก็เข้าเด่นที่สาม เข้าสามเก้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าล่างเหมือนเดิมนะคะ อ่าอันนี้เป็นงวดครั้งที่หนึ่งเนาะก็เข้าไปตัวกลับนะคะ อันนี้งวดที่สองนะคะ ก็เข้าไปล่างเช่นเดิมค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเข้าเก้าสองตรงๆเนาะอ่าเรามาตามต่อว่าจะมีงวดที่สามไหมสำหรับชุดเด่น อ่าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าน้องหวึงจะมีชุดเด่นวิ่งรูด สูตรเม็ดเดียว แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงมีสามสูตรนะคะอ่าแจ้งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวงงนะคะ ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะคะอ่าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็กลัวงงๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่า ของวันที่สิบสองน้องหวึงจะให้ตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่สิบสองนะคะ เดี๋ยวน้องหวึงเขียนวันที่ก่อนนะคะ อ่า สิบสองทับเจ็ด ทับหกสี่นะคะ อ่าลาวพัฒนา ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สองตัวบนล่าง อ่า อ่า สำหรับของวันนี้นะคะ ก็จะมี สามมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มีสาม มีเก้า สอง ศูนย์ สี่ นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ส่วนตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของน้องหวึงนะคะ พี่น้องจ๋า เด่น เดี๋ยวน้องหวึงกรีดสีแดงรอบๆไว้ให้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า น้องหวึงก็จะจับแค่สอง สองตัวเนาะ อ่า นอกนั้นก็คือแบบถ้าใครชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ ไม้บรรทัดไม่ต้องเอาละ น้องหวึงขีดเลยดีกว่า อ่า อันนี้ก็จะคือตัวเด่นของน้องหวึงนะคะ อ่า สองตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นรองนะคะ จะมาเหมือนเดิมไหม อ่า สำหรับเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นสามนะคะ เด่นสามกับเก้า อ่า เขียนอีกรอบนึงเนาะ อ่า น้องหวึงจะมาเจาะให้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า รอง มีสอง มีศูนย์ มีสี่นะคะ สำหรับเก้านะคะ พี่น้องจ๋า เก้าที่น้องหวึง อ่า สามนะคะ พี่น้องจ๋า สามที่น้องหวึงเจาะออกมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปดนะคะ พี่น้องจ๋า อ้าว ลืมค่ะ พี่น้องจ๋า ลืมลืม คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า ปะปนกันไปเนาะ บางรอบก็เข้า บางรอบก็หลุดนะคะ แต่ว่าชุดนี้ รอบนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ พี่น้องจ๋า ลุ้นกันนะคะ เพราะว่าเข้ามาสองงวดติดแล้วนะ หลุดก็อย่าว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางนะคะ อ่า สำหรับสามที่น้องผึ้งเจาะให้ก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปด นะคะ อ่า มาดูเก้ากันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูชุดกันนะคะ น้องหวึงมีชุดกันด้วยนะคะ อ่า ชุดกันก็จะมีสามเจ็ด เก้าแปด สองสอง สองหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า บางตัวอาจจะไม่มีตัวในในตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เป็นตัวที่น้องบึงชอบก็เลยอยากนำมาแบ่งปันด้วยนะคะ อ่า ส่วนชุดสามตัวนะคะ อ่า เผื่อใครชอบเนาะ ชุดสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวเรามาเน้นตัวที่น้องหวึงชอบกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยให้สามตัวเนาะ อ่า ตัวที่น้องหวึงเน้น ที่ชอบนะคะ ก็คือสามสองกับสามแปด ส่วนเก้าก็จะเป็นเก้าสี่กับเก้าห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สามตัวนะคะ ก็จะมี สี่สามสอง ศูนย์สามแปด อ่า สามเก้าสี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เก้าเก้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือสูตร ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ